ค่ะมาดูเพนเทนกันนะจ๊ะ อันนี้คืออันนี้ มีหลายลูกอยู่ นับลูกก่อน 2 4 6 8 10 12 16 ลูก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหาหน่อก่อน ค่ะ ถ้าถึงวันนั้นมันรอดเราก็จะขุดให้ลูกค้าที่จองไว้นะคะ หน่อแพนเทน เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ใบ หน่อ ยอด ก็จะเป็นน้ำหมากหน่อยธรรมชาติของเธอ นะคะ หน่อเพนเทนนะคะ อันนี้เพนเทนของออสเตรเลียนะคะ ได้มา สวนพัชรินนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาป้ายมาปัก เนี่ยค่ะ มีหลายหน่ออยู่ ใครที่จองก็น่าจะพอได้อยู่นะคะ นับหน่อกัน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ หน่อของเพนเทนเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ถ่ายให้ดูนาน จะได้เห็นว่ามันประมาณไหนหน่อเป็นแบบนี้ ตาหน่อก็แตกหน่อได้ดีอยู่ค่ะ อันนี้ยัง ไม่ได้กบ นี่นะคะ นี่ค่ะ เพนเทนนะจ๊ะ กล้วยกลายค่ะแฟนไทย เพนเทน ดูลูกใกล้ๆ ถ้ากล้วยไทยก็คือกล้วยงาช้างนะคะ แต่งาช้างมันต้นสูง อันนี้เพนเทนเขาไม่สูงนะคะ เพนเทนออสเตรเลีย นี่ค่ะ มาถ่ายไกลๆให้เห็นต้นแล้วก็ เนี่ยค่ะ โอ้ย วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ อากาศดีแดดออก เราก็จะถ่ายนานๆหน่อย โอ้ยยุงเยอะอยู่เหมือนกัน นะคะ ประมาณนี้ ค่ะ จองหน่อได้นะจ๊ะ มีหลายหน่ออยู่ จริงเราขายตามขนาดนะคะ หน่อเล็ก หน่อใหญ่หน่อสูง มันก็ตามกันนะคะ ก็ขายราคาเดียว แต่ตอนเราได้หน่อเล็กนะคะ เขาก็ขายราคาเดียวทุกหน่อค่ะ แต่บางคนก็จะบ่นว่าฉันได้เล็กได้ใหญ่ แต่เราอะซื้อมาเราไม่บ่นนะคะ ด้วยความอยากได้ของเรา เราก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเขาซื้อนำเข้ามาเขาก็หน่อฝ่ามือค่ะ ตัดแต่โคนต้นมาด้วยซ้ำ ตั้งหลายหมื่น เรามาซื้อตอนที่เขาเลิกฮิตกันแล้ว มันก็เลยถูกนะคะ อันนี้ได้หน่อเล็กก็ไม่ว่ากันค่ะ เวลาซื้อเราให้ดูก่อน จริงเราก็พยายามขายตามขนาด เนี่ยค่ะ สนใจทักหน่อได้นะจ๊ะ จริงเราปลูกไว้ทานนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เราก็ขายได้แบ่งขาย แต่ว่าพันธุ์นี้มันไม่ถูกนะคะ เราบอกไว้ก่อนเพราะซื้อมาแพงเหมือนกัน เราแค่จะเอาทุนคืนนะคะ ของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะ จริงๆเราไม่ได้หวังกำไรเยอะหรอกค่ะ และธรรมชาติของคนสวนเขาไม่ได้หวังกำไรเยอะหรอกค่ะ แค่นี้หน่อยพออยู่ได้ ได้ทุนคืน เราก็หวังแค่ได้ทุนคืนทุกสายพันธุ์ก็พอ เนี่ยค่ะ กล้วยเพนเทนนะคะ มีหน่อแบ่งค่ะจะถ่ายให้ดูพัฒนาการ ส่วนใครที่จองไว้แล้วเราก็จะเก็บให้คนที่จองนะคะ จองแล้วเราจะทักหาอีกทียังไม่มีการโอนใดๆทั้งนั้น นี่ค่ะ ลักษณะต้น อันนี้เพนเทนของออสเตรเลียนะจ๊ะ ถ่ายดูชัดๆค่ะ บ๊ายบาย